สวัสดีครับสวัสดีครับผมนายนิ้งหน่องนะฮะ จาก ทีมงานของ HC Service นะครับวันนี้นะครับผมจะมา บรรยายแล้วกันนะครับเกี่ยวกับการชุบงานหรือการ coating ของ PVD นะครับซึ่งณตอนนี้กำลังเป็นที่นิยมกันนะครับแพร่หลายในหมู่ของวัยรุ่นหรือแม้กระทั่งจิวเวลรี่นะครับอันดับแรกเลย HC Service คืออะไรก็คือนะครับ เป็นการ coating แบบเคลือบผิวใส่โลหะไม่ว่าจะเป็นอลูมิเนียมนะครับสเตนเลส ทองเหลืองหรือแม้กระทั่งเหล็กด้วยนะครับซึ่งเครื่องพวกนี้นะฮะก็เป็นที่นิยมกันณปัจจุบันนี้นะครับส่วนทาง HC Service ของเราก็มีเครื่องพวกประเภทนั้นอยู่เครื่องแรกก็จะเป็นเครื่องพวก ชุบ พวกทองแล้วกันนะครับสีทองที่เราใช้กันอย่างเช่นพวก เรื่องของกรอบพระนะครับที่ประดับกันหรือแม้กระทั่งจิวเวลรี่นะครับพวกสร้อยแหวนเงินทองอะไรประมาณนี้สำหรับ HC Service ของเรานะครับมีประสบการณ์มา8-9 ปีแล้วนะครับนี่ย่างเข้าปีที่ 9 นะครับก็เป็นที่ยอมรับในหมู่ของพวกบริษัทจิวเวลรี่หรือแม้กระทั่งพวก ในของส่วนอะไหล่รถยนต์นะครับประสบการณ์ไม่ต้องพูดถึงครับเรามีทีมช่าง service นะครับจากต่างประเทศและก็ช่างคนไทยที่จบวิศวะมานะครับ นี่เป็นเครื่องที่เคลือบด้วย ไทเทเนียมนะครับ ไทเทเนียมคืออะไรก็คือสารประเภทหนึ่งที่เคลือบใส่กับ part มอเตอร์ไซค์หรือ part รถยนต์นะครับเพื่อให้เกิดเป็นสีสวยงามตามที่ลูกค้าต้องการนะครับอ่ะต่อมาเลย ต่อไปครับเครื่องนี้ก็เหมือนกันนะครับที่เคลือบกับพวกอะไหล่รถยนต์นะครับสำหรับงานชิ้นเล็กๆสำหรับพวกปลายท่อนะครับแฮนด์มอเตอร์ไซค์หรือแม้กระทั่ง คันเบรกโดยประมาณนะครับพลาดไม่ได้ก็คือเครื่องนี้เราชุบสีดำนะครับซึ่งน้อยมากนะฮะสำหรับคนที่จะชุบสีดำได้หรือแม้กระทั่งโรงงานอื่นๆนะครับแต่ของเรา HC Service นะครับสามารถเคลือบด้วยสีดำ ด้วยไทเทเนียมนะครับติดทนนานนะครับไม่ขีดข่วนง่ายๆนะครับซึ่งเป็นที่นิยมกันในพวกจิวเวลรี่เหมือนกันหรือก็แม้กระทั่งพวก เครื่องประดับยนต์ต่างๆนะครับ ต่อไปเดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับเดี๋ยวเราไปดูนะครับ ตัวอย่างงานนะครับตอนนี้สาธิตเรื่องเครื่องไปก่อนนะครับบรรยายเรื่องเครื่องไปก่อนส่วนตัวอย่างของชิ้นงานเดี๋ยวเราไปดูกันในรอบต่อไปครับ